เออสมาชิกใหม่ของบ้าน เดี๋ยวเราคิดชื่อนะ จะให้มันชื่ออะไร
สมบงสมบง
สมปอง
ชื่อสมปอง เป็น
เอาจริงดิจำได้เปล่าอ่ะ
มันเป็นผู้สาวเนอะลูก
เออเนาะ
สมศรี
<laughs> สมศรี
สมหญิง
เฮ้ยไม่ดูห่างห่างมันติ๊ก
สมหญิง อืม
หรือว่าจะเอา
ระวังปีนออกนอกกระจกนะ
มะนาว
หมามันกระโดด
ชื่อมะนาว
ไม่เอาดีกว่า
จีจี้ โกโก้
กาตี้
เราจองชื่อลูกของจริงมาแล้ว แต่
ชื่อกาตี้
ไม่ต้องเอาฝรั่งมาก เอาแบบเน้นตลกนิดนึง
ถ้าถามหน่อย
อันนี้ไม่ได้ฝรั่งเลย
ถ้า
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ถ้า
เอาอะไร
กาชาติไง
ถ้าแมวโตอ่ะ
กาชาติ
กาตี้
ชื่ออะไรกาชาติ
เออ ชื่อกาชาติไหมเพราะมาจากงาน
เทล อุ้มให้แม่ดูหน้าน้องหน่อยอุ้ยเทล เทลจับแรงไม่ได้เทล
ไม่ได้จับเลยมันกลัวตก มันแค่กลัวตก
ถ้ากลัวตกก็อย่าเพิ่งอุ้ม
แม่จ๋า ก็ถามหน่อย
มาก
ถ้า
เดี๋ยวต้องหัดอุ้มนะ
ถ้าหมาตัวเท่ากับจุกจิกไหม ตัว
น่าจะ
น่า
อาจจะ
พอๆกัน
จะประมาณจุกจิกอะ
ประมาณจุกจิก
ดูดู
น่าจะประมาณจุก
ดูห่างมา
เฮ้ยมันจะลงอ่ะ
ไม่เป็นไรให้มันลง
แค่หนึ่งแค่กี่เมตรเนี่ย
ไม่ถึงนี้ห่าง
จะลงหรือไม่
ตกรู
เหมือน
หางอะหางอะหาง
เอ้ยน่ารักจังเลยลูก
หมามันดุกดิกดุกดิกดุกดิกดีนะเมื่อกี้นะโอ้โหมันแบบ
เออเด็กนี้ก็แบบใจละลาย
ถ้าแมว
ขอ
เลย
นะก็แบบ
หน่อยขอหน่อยขอ
นิ่งๆเฉย
ใจละลายเลยเนี่ย
โอ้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 
โอ้ยโอ้ยลูก
ๆไฟแดง
โอ้จับ ขอ
ให้น้องอุ้มมั่งลูก ต้องเบาๆนะ ใจละลายเลยเนี่ย อืมเอานั่งตักนั่งตัก
ถ้ามันโตราคาจะสูงขึ้นไหมอุ้ยตกตกลง
เขาอยากได้ตัวเล็กกันมันน่ารักไงเทล
ตัวเล็กจะราคาแพงกว่าใช่ไหม
อืมมันโตเขาก็ไม่ขายหรอกเขาขายเพราะว่ามันตัวเล็กน่ารัก
มันจะลงมันจะลงมันจะลง
ลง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 
หน้ามุดเลย
เออจับเบาๆหลวมๆนะ
เอาไปเถอะเอาไปเลย
มันกำลังกล้าๆกลัวๆกับเราเนี่ยแหละ
ตาตากลัวกลัว
ใช่
ต่อไปนานๆน่าจะคุ้นอะแม่ไหนหมาตัวประมาณกี่ปีอะแบบตัวโตโตๆอะโตที่สุดอะ
อายุมันเหรอ ประมาณสิบกว่าปีสิบต้นๆน่ะสิบสองสิบสามปียุยี่ก็อายุสิบสามปี
มันดุกดิกจังเลย
สิบสามปีนี้เสียใช่ไหม
ทำไมมันดุกดิกจังเลยอะ
อืมมันแก่ลูก ดุกดิกก็หมา มันดุกดิกเราไม่เคยเลี้ยงหมากันเนี่ย เราเลี้ยงแต่แมวแล้วมันแบบนิ่งไง
โอ้โอ้โอ้
แมวมันจะนิ่งหมามันดุกดิกลูก